พลาสติกเคลือบบัตรนะครับ วันนี้เราพูดถึงพลาสติกเคลือบบัตรอีกหนึ่งสิ่งที่ต้องมีติดตามร้านถ่ายเอกสารหรือว่าสำนักงานออฟฟิศต่างๆนะครับ เพื่อที่เราจะเคลือบเอกสารมีตั้งแต่ไซส์เล็กนะครับที่สามารถเคลือบบัตรหรือว่าเป็นไซส์ใหญ่ถึงไซส์ A3 หรือมากกว่านั้นก็มีนะครับ อันนี้ก็ต้องขึ้นอยู่กับเครื่องที่เรามีด้วยนะครับ เครื่องเคลือบบัตรว่าจะได้ไซส์ไหนนะครับ บางคนก็อาจจะมีแค่ A4 บางคนก็จะอาจเคลือบได้ถึง A3 นะครับ อันนี้วันนี้เราจะพูดถึงไซส์ A4 นะครับ ไซส์ A4 นะครับ ถ้าเป็นรุ่นก่อนๆนะ ก็จะอยู่ที่ประมาณ 216คูณ303 นะครับ 216คูณ303มิลลิเมตรนะครับ ก็คือ 21.6 เซนคูณ 30.3 เซนนะครับ อันนี้ก็คือรุ่นเก่านะครับ แต่ว่าก็ยังใช้ได้ ยุคนี้ก็ยังใช้ได้ แต่ว่าข้อเสียของชุดนี้รุ่นนี้นะครับ ไม่ว่าจะยี่ห้ออะไร อันนี้ก็ยกตัวอย่างนะครับ ก็คือขอบมันจะเหลือนิดเดียวนะครับ เวลาเคลือบเอกสารแล้วมันจะ หลุดง่ายนะครับ จะหลุดง่าย พื้นที่ขอบมันน้อยนะครับ ก็เลยพอเป็นของใหม่จะมาเป็น 220 นะครับ 220คูณ306 นะครับ จาก 216 นะครับ จาก 216 ก็กลายเป็น 220 ก็เพิ่มขยาย ขึ้นมาอีก อันนี้ไม่ว่ายี่ห้ออะไรนะครับ อันนี้พูดถึงก็จะมีให้เราเลือกไซส์ที่มันเผื่อขนาด A4 ออกมา ก็เป็น 220คูณ306 นะครับ ก็จะขยายขอบด้านข้างนะครับ ได้พอดีกระดาษ A4 ได้เกินนะครับ ซึ่งเป็นระยะขอบที่เคลือบแล้วสวยงาม แล้วก็เอกสารก็จะอยู่คงทนหนึ่งนะครับ ก็คือดูไซส์เวลาเราเลือกซื้อนะครับ ดูไซส์ก่อน เพราะว่าตอนนี้ไซส์ที่เป็นไซส์ 216 รุ่นเก่านะ จะตกอยู่ที่100กว่าบาทนะครับ แต่ว่าถ้าเป็นไซส์ 220 เนี่ยก็คือจะอยู่ที่ 200 กว่าบาทนะครับ มันก็จะราคาจะห่างกันค่อนข้างเยอะ อีกอย่างที่2นะครับที่เรา เลือกซื้อก็จะเป็นความหนาคือไมครอนนะครับ ความหนาของไอ้แผ่นเคลือบบัตรเนี่ยเวลาเราเคลือบเสร็จนะมันจะอยู่ที่อันนี้จะอยู่ที่ 125 นะครับ 125 ไมครอน ส่วน รุ่นอื่นๆนะครับ มันก็จะมีอันนี้ก็คือความหนาก็ 125 เหมือนกันนะครับ แต่จะมีบางรุ่นนะครับ มันก็จะบางลงมาก็เป็น 115 หรือว่าต่างๆนะครับ ก็จะต้องสังเกต 1 ก็คือขนาด เลือกซื้อแผ่นเคลือบพลาสติกนะครับ ต้องเลือกที่ขนาดไซส์นะครับ ถ้าเป็น A4 นะครับ ก็ต้องเลือกไซส์ 2 ก็คือเลือกที่ความหนานะครับ เพราะว่าถ้าเกิดเราใช้มันไม่หนานะครับ เป็นตัวบาง เวลาเราเคลือบไปเนี่ย มันก็จะติดไม่ดีนะครับ มันมีผล ต่อวัสดุที่เราเคลือบด้วย ถ้าเป็นกระดาษหนาจะเคลือบไม่ดีนะครับ ส่วนไซส์ต่างๆก็ ส่วนยี่ห้อ อันนี้ยี่ห้อก็แล้วแต่เราเลยนะครับ เราเจออันไหนที่มันถูกหรือว่าเจออันไหนที่มันดีเราต้องลองนะครับ ก็อันนี้ยกตัวอย่างให้ดู แล้วก็ต้องดูนะครับ1กล่องก็ส่วนใหญ่จะมี100นะครับ100แผ่นนะต้องดูที่จำนวนด้วยนะครับ ดูขนาด ดูความหนาแล้วก็ดูที่จำนวนนะครับ ต่อกล่องนะครับ อันนี้อย่างอันนี้ก็จะมีบอกเลยเห็นไหมครับว่า อย่างอันนี้ด้านหลังนะครับ ข้อดีนะ ความรู้อีกอย่างหนึ่งก็คือว่าเราสามารถเคลือบได้สูงสุดถึง A2 แต่เครื่องเราก็ต้องเคลือบได้ถึง A2 นะครับ A2 A3 เนี่ย ไล่ลงมาจนถึงนี่เลย ไซส์เคลือบบัตรนะครับ60 คูณ 90 มิลนะครับ6คูณ9เซนนั่นแหละนะครับ อันนี้ก็ เป็นข้อแนะนำนะครับ ข้อแนะนำสรุปเลย ให้เราเลือกที่ขนาดของไซส์ นะครับ ไซส์ของไอ้แผ่นเคลือบนะ นี่เลยนะครับ ให้เราเลือกที่ไซส์ก่อนนะครับ แล้วก็ให้เราเลือกที่ความหนา แล้วก็เลือกที่จำนวนนะครับต่อกล่อง อันนี้คือพลาสติกเคลือบบัตร นะครับ บางคนก็เอาไปใช้เตารีดรีดนะครับ ก็เอาผ้าทับแล้วก็เตารีดรีด อันนี้ก็อาจจะเรียบไม่สม่ำเสมอนะครับคือจำเป็นต้องใช้เครื่อง ถ้าใครสนใจสินค้าแบบไหนก็ลองดูลองแนะนำไว้ในตะกร้าไว้แล้วนะครับ ก็ลองไปเลือกดูแล้วกันนะครับ